สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านด้วยครับเด้อ นี่ครับเป็นวิถีชีวิตในการทำงานของแมคโครพี่น้อง รุ่น PC 200พี่น้อง PC 200พี่น้อง กำลังทำงานครับกำลังทำงาน ผู้ขับก็เป็นช่างฮ้อนพี่น้องเป็นช่างฮ้อนเด้อเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำนะครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวซูมกล่อง ให้พี่น้องเบิ่ง ซูมมาแล้วพี่น้องซูมมาแล้ว มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจคนขับนะครับพี่น้อง ครับ เมื่อยก็เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ลำบากขนาดใดพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้เงินบาทเงิน บาทเงินเบียร์กับเขาพี่น้อง ลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแห่งใจพี่น้องเด้อ ครับนี่ครับ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่ครับ อยู่ในเครื่องพี่น้องอยู่ใน อันอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้อง ครับเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา ลำบากได้พี่น้อง นะ กว่าสิเฮ็ดได้แต่ละที่พี่น้อง เฮ็ดยากกว่าสิปลูกได้แต่ละที่แต่ละหม่องพี่น้อง ปลูกกอไผ่นำเด้พี่น้อง คักบ่คักพี่น้องปลูกฮอดกอไผ่พุ่นล่ะครับ มาเบิ่งเอาเด้อมาเบิ่งเอามาเบิ่งมาชมเอาเด้อครับเด้อ มาเบิ่งมาชมเอาครับมาเบิ่งมาชมเอา เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดบักนาวบักเวอร์เด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่งสถานที่พี่น้อง ช่างฮอนพี่น้อง หัวหน้าฮอนเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอา วิธีการทำงานพี่น้องของแมคโคร แมคโครรุ่น PC 200 PC 200เด้อพี่น้องเด้อ PC 200เข้ามาเป็นกำลังใจในเด้อครับเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ขอเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจนะครับ นี่ครับครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้อง การตักกันยังพี่น้องให้เบิ่งผมให้เบิ่งเลย นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อครับเด้อมาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งเอา เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้พลขับนำแน่ นี่ครับ ทำงานพี่น้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยพี่น้อง ลำบากขนาดใดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับในสถานที่ของโรงงานหนองเต่าพี่น้อง สนใจบริการหยังก็เอาได้เด้อครับเด้อสนใจบริการหยังก็มาเอาได้มาเอาได้อยู่หนองเต่าวัสดุเส้นทางตะการขุดข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เส้นทางตะการขุดข้าวปุ้น ครับ เยี่ยมครับเยี่ยม <laughs> เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก <laughs> เยี่ยมมากพี่น้องพี่น้องเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำมาเด้อครับสวัสดีครับ